ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายธีทัศน์พิมพา วัฒนธรรมจังหวัดอุดรธานี ประธานในพิธีเปิดการประชุม ยกระดับพัฒนาระบบพี่เลี้ยงของโมเดล เครือข่ายสู่การขยายผลในการขับเคลื่อนจังหวัดคุณธรรม โดยมีอาจารย์อิทธิพรวันดี ที่ปรึกษาศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน พร้อมด้วยผู้แทนเครือข่ายคุณธรรมจาก หก เครือข่ายเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ซึ่งการประชุมในวันนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อถอดบทเรียน การขับเคลื่อนคุณธรรมของ หก เครือข่ายของจังหวัดอุดรธานี ประกอบไปด้วยเครือข่ายภาคประชาสังคม ชุมชน ครอบครัว เด็กและเยาวชน เครือข่ายธุรกิจ เครือข่ายสื่อมวลชน เครือข่ายศาสนา เครือข่ายภาคการศึกษา และเครือข่ายภาครัฐ ร่วมมือกันค่ะขับเคลื่อนกันมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน แล้วนำเอาความรู้จากผลสำเร็จมาจัดทำเป็นองค์ความรู้ในรูปแบบต่างๆ เช่นคลิปวิดีโอ สื่ออินโฟกราฟิก แผ่นพับเป็นต้น แล้วนำไปเป็นต้นแบบให้กับจังหวัดในกลุ่มสบายดีค่ะ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนคุณธรรมอย่างแพร่หลาย ตามโมเดลของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งนับว่าเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งค่ะที่จังหวัดอุดรธานี จะได้ขยายเรื่องดีๆไปสู่กลุ่มจังหวัด และเป็นการขยายเครือข่ายคุณธรรมตามตัวชี้วัดในแผนย่อยที่หนึ่งของแผนปฏิบัติการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ
หนึ่งสองสามครับภาพหนึ่งครับ ครับ
วิดีโอนะครับ ยิ้มไว้นะครับ พร้อมนะครับ ยิ้มไว้นะครับหนึ่งสองยิ้มไว้ครับ ยิ้มไว้
เข้ากันกับลูกผม